ข้อมูล Wiang Kum Kam เพื่อที่จะพานักท่องเที่ยวนะครับ ไปเยี่ยมชม วัดเก่าเมืองเก่านะครับ หรือเรียกกันว่าเมืองโบราณนครใต้พิภพ แต่ก่อนที่รถนำเที่ยว Wiang Kum Kam จะเดินทางออกจากที่ศูนย์ข้อมูลไป แล้วในวันนี้ผมผู้บรรยายก็ต้องขอสวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่านครับ ครับทุกคนครับที่เดินทางเข้ามาเยี่ยมชม Wiang Kum Kam หรือเราเรียกกันว่าเมืองโบราณนครใต้พิภพ ครับและส่วนตัวผมผู้บรรยายนะครับ ผมชื่อสุพจน์บุญเงินครับ ซึ่งได้รับการอบรมจากกรมศิลปากรที่8 chiangmai แล้วก็มหาวิทยาลัยมช. chiangmai ครับ มาเป็นมัคคุเทศก์ท้องถิ่นนะครับผมมัคคุเทศก์อาสาครับผมนำชม Wiang Kum Kam วันนี้ผมจะพานักท่องเที่ยวชม Wiang Kum Kam นั้นแบบเชิงอนุรักษ์และเชิงประวัติศาสตร์ครับ เพราะว่าเมืองกุมกามเนี่ยครับซึ่งมันเป็นเมืองเก่า เป็นเมืองที่ใหญ่มากใหญ่กว่าเมืองสุโขทัย แล้วที่น่าสนใจนั้นเมืองกุมกามเป็นเมืองที่ขุดลงไปใต้ดินทั้งหมดครับ ที่เขาเรียกกันว่าเปิดประตูสู่ Wiang Kum Kam ชมโบราณนครใต้พิภพ ก็หมายถึงว่าโบราณสถานของ Wiang Kum Kam นี้ทุกที่ทุกจุดจมอยู่ใต้ดินหมดเลยครับ